จอดรถปุ๊บแล้วเดินมาเลยเหรอแล้วก็ทำไง
เออโจลูกมาแล้ว
ก็กอด
พ่อก็เห็นกี่ปีแล้วไม่เห็น พ่อกำไรตายแล้ว โจ
อ๋อเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ
เออพ่อเห็นลูกชอน
อ๋ออย่างนี้เลยป่ะ
โอ้ย ใช่
<laughs> แล้วเรารู้สึกไงตกใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจ
ครับผม
ภาพวันนั้นชัดเจนไหมพี่
ชัดเจนครับ
แนวพูดจะร้องไห้อีกแล้วใช่ไหม มันรู้สึกยังไง
ก็ไม่คิดไม่ฝันเนาะว่าชีวิตนี้จะได้เจอพ่ออีก
อยู่ในใจเรามาตลอด
บอกไม่ถูกเลยแบบ
บอกไม่ถูกเลย
ดีใจมาก
กลับไปร้องไห้อีกไหม
<chuckles> ไม่อะครับ <chuckles>
ไม่แล้วใช่ไหมหมายถึงว่าวันนั้นกลับไปบ้านไปคุยกับพ่อเปิดใจกันร้องไห้อีกไหม
ก็ไม่ครับ
ไม่แล้ว
ครับ พ่อก็พูดคุยให้ฟังทุกอย่างว่าเป็นมายังไงพ่อ ครั้งแรก พ่อไปตามหาที่มาตั้งแต่ที่สระบุรี
สระบุรีคือบ้านใคร
ตอนที่ ผมเคยอยู่ตอนเด็ก
อ๋อ
กับพ่อ ตรงไหนที่ผมเคยอยู่พ่อไปตามหาหมด
ไปหมด
ใช่
ไม่ว่าพี่โจ้จะเอ่ยถึงวินาทีปาฏิหาริย์ที่ได้เจอพ่ออีกกี่ครั้ง น้ำตาลูกผู้ชายขี้อายพูดน้อยก็เริ่มเอ่อขึ้นมาเสมอ แม้เขาจะเติบโตมาอย่างดีจากความรักของครอบครัว แต่ลึกๆแล้ว เขาเองก็รับรู้มาตลอดว่ามีพ่ออยู่บนโลกใบนี้ เพียงแต่ไม่เคยเจอกันเลยสักครั้ง วินาทีแรกที่ได้กอดพ่อ คงเป็นวินาทีชัดเจนในใจพี่โจ้มากๆเลยล่ะค่ะ
Then he pick up his voice like a, I mean the elders,
The first voice.
because yeah, first he say, Kai food, and I say, your father call it John,
<laughs>
I'm your papa, call he say, and then the backside, my mother-in-law, she say, your papa is come, your papa is come.
อ๋ อ
And please, and he say, okay, you wait here, รอที่นี่ไม่ต้องรับมอเตอร์ไซค์ฝนตกเดี๋ยว
อ๋อ
ลูกชายมาเอารับพาไปที่บ้าน
เขาเล่าให้ฟังในกระบวนการตอนที่พนักงานเซเว่นช่วยเหลือเขาอะนะพี่ส้มอะนะ แล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งพนักงานที่ท้อง พยายามประสานไปหาทั้งอบตทั้งหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยให้ได้คุยกับลูกหลังจากที่ไปหา อีจันบ้านอีจัน What happened after that เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นหลังจากที่ไปหาที่อีจัน
No, nothing. I always look at,
You go back to your guest house
yeah, I go and everything is okay. And then I will come back.
and you come to ปักธงชัย again.
Yes.
How many time you come in ปักธงชัย
Here, maybe 3 months. How many times you get, you think?
อ๋อ 3 months
3 months.
ตอนนี้เจอลูกชายแล้ว This day you saw your son. Now you want to บวชอีกไหม
Yes, yes, yes. No, no, not because now I have to go over there to back sale everything and change everything, the visa, and then I will come back.
อ๋อโอเค
Next time maybe I can.
วันนั้นเต้ยมาก็เพิ่งออกกะมาเหมือนกัน
ใช่เป็นอาทิตย์เดียวกัน
เออ
เต้ยมาวันลอยกระทงวันพุธ
ใช่ไหม
แล้วมาเจอพ่อวันศุกร์
อ๋อ อาทิตย์แห่งปาฏิหาริย์ของชีวิตเนาะยอด
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เจอเร็วขนาดนี้
เนาะ
ใช่ก็มาแค่วันเว้นวันเองอะ
เต้ยก็คิดว่าเมื่อไหร่ว่าพี่โจจะรอนานแค่ไหนว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนกัน
And when I read there,
You make me surprise, sir.
they ask me, do you meet? I said, no, I come by myself.
You went to Malaysia, right?
Yeah, yeah.
After you come to me
After I come back here.
or come back here
Yes, yes.
and go back to เมืองโคราช and go to see saw your friend in Malaysia
Yes, yes. Yeah, yes, yes.
หรอ
Yeah.
You lost your money, right?
Yeah. I
How you come to Malaysia ล่ะ
last after, before I go.
Last after
Yes.
แปลว่าอะไร last after
It's mean the I have that time as money because
อ๋อ มี
at the last,
เงินบางส่วนอยู่อ๋อ
yes, I extension visa before 2 months, then extension 1 month. To immigration, I pay for 1,900. They give me 1 month.
อืม
So if after that finish, you should be go out, then you take new visa to come.
ค่ะตามรายการนี้
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
แม้วินาทีปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นจริงๆ เราจะไม่สามารถนำมาให้ทุกคนได้ดู แต่แค่ได้เห็นรอยยิ้มของสองพ่อลูก เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้สึกอิ่มเอมหัวใจ ไม่ต่างจากทีมงานแน่นอนค่ะ
Okay, I have something to give you both.
Okay,
I have something.
okay.
Ta-da! <laughs> Today we have to cook. You have to cook for me.
Yeah, no problem. I can cook.
Yeah.
Yes.
What you will cook to me?
It's mean like a kapao.
I would love to Try your cook for me.
No problem.
โอเค
Now?
อันนี้มอบให้ทั้งสองคนนะครับ
ครับ
น้ำปลาเมกาเชฟนะครับ
For you, give for you.
For you, for you both.
Okay, thank you very much for Kakuma Cup.
Yeah, you have to cook for me and use this.
นะครับ
Oh, okay.
Yes, this is a fish oil.
Fish oil.
Fish oil and soy sauce.
Oh, soy sauce.
ครับ
Oh, it's very good.
Yeah, it's named Mega Chef.
Mega Chef.
Yeah, you have to say thank you to Mega Chef.
Yeah, thank you for Mega Chef.
Yeah <laughs> ขอบคุณครับ โอเค
ขอบคุณครับ
จ้าอันนี้ Mega Chef เดี๋ยวเอาทำอาหารนะ อยากกิน อยากฝีมือคุณพ่อสักหน่อยไหม
โชว์ฝีมือได้ไหมวันนี้
ฮะ
สักหน่อยได้ไหม
ทำกับข้าวได้ไหมหิว
ได้ได้
อ่า
ฮะ
โอเค
ทำอะไร
ก็ทำนี้ตรงนี้ไก่
ซารี
ทำ กะเพราไก่ไหมหรืออะไร
มีไก่ไหม
มีปลาหมึกก็มีนะ
โอเคปลาหมึกไก่เอาใส่ ราดข้าวกะเพรา
โอเค
แล้วก็
กะเพราราดข้าว
โอเค นี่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 
ไม่ใช่พ่อผัดให้โจ้ กิน
อ๋อโอเค
ถ่ายพ่อเป็นคนผัดให้โจ้กินโอเคได้ไหม
ได้
ได้โอเค
ก็เปิด
มาช่วยทำก็ได้ครับ
นั่นแหละนะอยู่ใส่
แคบ หน้านะไม่ได้แคบอาหารนะช่วย
น้ำมันสิ
โอเค ใส่น้ำมัน
ไม่กับพี่เมย์อยู่ที่ใคร อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ อร่อยชัวร์เขาบอกว่าทำอาหารถ้ามีคนจามคืออร่อยชัวร์
เอาโต๊ะไปไหนนี่ พ่อเอาโต๊ะไปไหนนั่น โอ้โห มีเมนูอะไรบ้างนุ
มีส้มตำ
ส้มตำ
ไก่ทอด
ไก่ทอด
ข้าวเหนียวผัดกะเพราไก่
ข้าวเหนียว อุ้ยเลิศเลิศพอแล้วเท่านี้แหละ Amazing แล้วแม่ขอบคุณครับ
ว้าว It tastes so good.
Yeah.
เออยังไม่ได้ชิม
<laughs>
It looks so good. I'm wrong, I'm wrong.
โอเคได้แล้ว
น่ารักอ่ะสองพ่อลูกเขาว่า
โอเคได้แล้ว
โชว์ต่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห Smell so good, look so good. I would love to try it.
Yes, you can enjoy. Yeah, next time you have to say I cook for you. <laughs>
Yeah, <laughs> okay.
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อยครับ
Okay, โชว์หน่อย Present, you have to present your menu.
Yeah.
เมนู
อันนี้คือเมนูอะไรครับ
What the name of this menu?
กะเพรา ปลาหมึก
ปลาหมึก
อ่า
Yeah.
กะเพราปลาหมอกนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะโต๊ะจีนเหรอแม่
โต๊ะจีนค่ะ
โอเค อ๋อ ตำบักฮุงจะตำบักฮุงอันนี้ตำแล้วบ่ ตำเสร็จแล้วโอ้คือบ่เอิ้นกันเนาะบ่ได้เห็นลูกชายตำ
ลูกชายเขาชอบตำส้มบักฮุ
อืม แล้ว
ง
ไปเลยครับผม
ตำส้มบักฮุง ส้มตำมาแล้ว ลูกชายเขาจะตำเป็นส้มบักฮุง
ส้มตำ
นี่มันต้องอย่างนี้
ว้าว
ชุดปูปลาร้า ครบชุดครบชุด
American soldier
อ๋อเป็นทหารอเมริกันแสดงเป็นทหาร
ทหาร ทหาร
American Soldier เป็นอ๋อ
เออทหาร
เออเออ
ทหาร
อ่า
เออว่ะเออ
เรา ลองจะเรือ ลองจะเรือ
มากินข้าวด้วยกันลูก
ชิมหน่อย แกงอะไร
ถูกต้องเป็นแกงเปิดที่ถูกต้อง นี่จ้ะแม่อร่อยมากเลยอะแกงเปิดอะ
จ้าขอบคุณค่ะ ทานเลยค่ะทานเลย
เม
พี่เมย์ล่ะ
เออเมบอกไปหิวข้าวหิวข้าว
เข้าน้ำจ้าเข้าน้ำ
ขอชิม
เขามาเขาก็จะกินนี่แหละกะเพรา
ขอชิมตำบักฮุงกันเด้อ
Yes. Yesterday I eat two packet ข้าวเหนียว with somtam,
อืม
and the morning I khor khor khor.
อืมอร่อย
มันแบบไหนเนี่ย
Tissue
มีกันแบบ
Man, John.
John John
In Thailand also they have some place.
เอ๊ะ
John Oh I call you wrong all time
Yeah.
ไอ้โจแล้วกันนะแล้วได้ยินว่าโจไง
แต่แม่โจ้เขาจะเรียก ผลิต
อืม
Man. The second
My fan give many encourage to my fan my fan page. Yeah,
Mm.
yeah. Oh, you have to see Mr. Chan, you have to see Mr. Chan โอเค
Oh yeah. Even outside, believe me, anyone can see me. You believe me, everyone can love me. Woman, man, everyone. Oh, no problem, no problem. You don't worry. Over there, I told you before, the woman, she sell the food, มีร้านอาหาร แต่ใกล้ตำรวจแต่ เวลาเยอะก็เขาพูดวันนั้นนะผมบอกกับน้องชายพาไปที่วัดบวชไปเลย เขาพาไปที่วัดบอกบวชไม่ได้ต่างชาติ โอเคพาไปหา
อ้าว
อำเภอ นู่นอันนั้นก็ตรวจไม่ได้ผมปวดหัวแม้แต่น้องสาวเขา40แล้วเขามีแฟนเลิกแล้วแต่ เขาร้องไห้ว่าอยู่สงสาร นั่งเขาให้เข็นเขาที่หลังเขาน้องชายสองที่นู่นใกล้รถไฟ และผมบอกว่าปวดหัวไม่รู้จะหาไม่ได้ แต่เขาบอกว่าถ้าแฟนอะไรไม่ได้
ไม่เอาข้าวไหม
แต่น้องชายเขาบอกว่าอยู่แต่งงานกับใส่พี่สาว
ฮะ เอากินให้อิ่มเลยครับ
I บอก no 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 I ทำไม่ได้แบบนี้
อืม อืม
I ต้องหาลูกชายก่อน
ก่อน
แต่วันนั้นนะเจอครั้งแรกไปหาตำรวจ อยู่ที่นู่นเจอกันโอ้อยู่เจอแล้วบอกอันนี้นี่นี่อันนี้ลูกชาย
<chuckles>
ตำรวจก็สบายทุกคนบอกโอ้โอ้โอเคดีแล้วว่าอยู่ก็ไม่รู้กี่ครั้งมาเราก็มาช่วยอะไรไม่
ตำรวจสบายใจ
อ๋อแวะกลับไปหาตำรวจด้วย
ได้
ใช่
ที่หลังไปที่นู่นหาหลานเขาบอกว่าพี่เจอแล้วลูกชาย
อืม
พอเจอพ่อพ่อก็บอกว่า
แม่เขาก็สบาย
อืม
ให้พาไปขอบคุณคนนู้นคนนี้คนนี้
อ๋อ
ใช่ผมไปที่ไหนเขา
พอรับออกจากเซเว่นน่ะพ่อก็บอกไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อน
ซื้อกาแฟซื้ออะไรเขาบอกว่าไม่เป็นไร
ไปขอบคุณเขา
อืมอืม
อ๋อ
คนไหน
แวะตลอดขอบคุณตลอดทาง
ใช่คนไหนที่เคยช่วยเหลือคนไหนที่เคยแบบ
อืม
โอ้ดีจัง
เหมือนเขามา ตั้งใจมาตายเอาดาบหน้าเลยอะที่ไทยแลนด์อะ
ใช่
นั่นแหละ
You know the word of ตายเอาดาบหน้า
แล้วถ้าไม่เจอลูกจะยังไง
no
Hope forward come to Thailand to hope anything in Thailand
อืมอืม
permanent
Yes. But I love really the food, Thai people. Do you know? Okay, finger is not the same.
อืม
Everybody not the same. Every country has a good or bad people. Do you understand?
Yeah.
มีคนดีก็มีไม่ดีก็มี
ได้
บางคนถ้าคนเจอไม่ดีเขาก็พูดว่าคนไม่ดีแหละ
อืม
แม้แต่ผมเจอที่ไหนคนมีว่าด่าอะไรก็ได้ช่างมัน แต่ผมก็มีน้ำใจของว่าไม่เป็นไรเราเกิดมาคนเหมือนกัน
อืม
ใช่ One, the second, I promise to my God, I say, if I get marriage with girls, do you understand?
เนอะ
I can
<chuckles>
ถ้าผมแต่งงานกับผู้หญิงคนไหน
อ่า
I ต้องแบบนอน ถ้าไม่แต่งผมเที่ยวนอนไม่นอน
อ๋อหมายถึงว่าถ้า
อืม
ไม่เคย
ไม่ได้แต่งกันนะใช่ไหม
ใช่ อันนี้เจอแม่นี้เวลาเขาเด็กๆ แต่อายุ10 17 10แบบนี้
อืม
แต่เจอกันเรา
รักเดียวใจเดียว
แต่งงานกัน
right
Yes, even her mom is little black, nothing. And that time I'm very handsome. You see my picture? Many rich, rich girls even they like me. But I think I say no, this one is good. No, never mind.
อยู่ไม่มีอยู่ตั้งแต่เลิกกับแม่ของ
ใช่
Yes, no, I
You don't have เลยเหรอ
never touch any girls
ว่า
until now.
อาจจะทำเหมือนอยู่
Yeah,
<chuckles>
never touch any girls.
อาจจะทำเหมือนอยู่ยังไม่มีเดี๋ยวถ้ามีก่อนนะหาถ้ามีก่อนนะถ้ามีก่อน
แล้วมีหรือยัง เศร้าอ่ะ
<laughs>
นะเดี๋ยวจะทำเหมือนยูให้ได้นะใช่ไหมแบท
Even I promise, I said no,
รักเดียวใจเดียวนะ
no, I can pass my life
Why
because in the
you don't want love because you are lonely?
yes, yeah, I'm lonely, but I can do everything. Food, cooking, I mean the wash clothes, everything I can do even now.
อืม
Yes,
Or you can do anything by yourself?
but I for example, ถ้าหาคน for example หาได้คนอื่นบางทีเขาไม่รู้พอมาอยู่มากแล้วเขารักไม่รักจริง
อ๋อไม่รักจริง
ข้างในรักอย่างเดียวเงินอะไรเดียวก็
เอาเงินอย่างเดียว
มีเหตุอะไร
Afraid like people
แต่ you know the กฎหมายไทย if you ต่างชาติ you ซื้อบ้าน you ซื้อรถทุกอย่าง แฟนชื่อของแฟนแต่เมื่อไรแฟนบอก
ต้องเป็นชื่อเขา
อ๋อ
ไปเลยซีมาโกเตเดี๋ยวเราไม่ได้เรานอนในถนนแหละ
อ๋อ โดนไล่ออกจากบ้าน
หลายหลายฝรั่งเห็นจริงๆอยู่นอนในถนนแหละโอ้เขาบอกแฟนหายไปแล้วแล้วก็เอาบ้านอะไรทุกอย่างแล้วไม่มีใครช่วย
ฝรั่งโดนหลอกด้วย
ฟังเรื่องนี้แล้วเป็น
อ๋อ
กฎหมายที่นี่อันนี้แหละ
ไงบ้าง เขาไม่เคย trust any ไม่เคยเชื่อใจผู้หญิงคนไหนอะไรเงี้ย
Yes, but yes.
พ่อไม่เคยเชื่อใจเลย
เออ
พ่อก็เล่าให้ฟังมาเล่าก็นั่งเล่าให้ฟังทุกอย่างทุกอย่าง
โอเคเจอลูกชายผมทำไมโอเคนี่ผู้ชาย ผมพ่อตายมีที่ดินมีบ้านมีเท่าไหร่เขาให้ชื่อผมแหละเหลือสุดท้ายเข้าใจไหมถ้าผมตายนะอันนั้นบ้านที่ดินรัฐบาลเก็บ3 เดือนทำไมปวดหัวหาลูกชายนี้แหละเขาบอกว่าถ้าผมตายก็เขาได้ทุกอย่างแหละ
อืม อ๋อ
ประเทศเขา
ที่บ้านเขา
ก็นั่นแหละครับไม่มีชื่อไม่มี
ถ้าหาลูกชายไม่เจอของรัฐบาลเลย
นั่นแหละผมถ้าสมมติว่าตาย แต่เมื่อไหร่ก็เขาก็เก็บที่หลังไม่มีใครเลยเขาไม่มีใครแจ้งว่าอันนี้ที่ดินอันนี้บ้านของเขาแหละ
แล้วทำไงอ่ะเขาต้องกลับไปแจ้งที่ปากีก่อนเหรอว่ามีลูก
ต้องไปดำเนินการที่ปากีสถานใช่ไหม
ไม่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละคือสถานทูตมีก็ตรงนี้ใบเสร็จทุกอย่างแล้ว
อืม
ไทยด้วยปากีด้วย
มีเช็ดเออนั่นแหละที่หลังมาต้นวีซ่ามีปีหนึ่ง แล้วก็เอาบัญชีมีอันนี้ ก็ขายที่นู่นทุกอย่างเครื่องไว้ธนาคารผมเองเครื่องไว้ธนาคารของลูกแหละ
อืมก็ขายแล้วก็กลับมาอยู่ที่ไทย
เออ นั่นแหละ
ที่ปากีสถานทำอะไรครับ ทำอาชีพอะไร
ที่ อาชีพเมื่อก่อน ผมก็จริงๆเที่ยวแหละ
เที่ยวว้าว
เที่ยว
you so rich รวยมาก
My father was rich because my father was major in army.
Really?
เป็นทหาร
Major
Major, but now he
อ๋อทหารเห รอ
ทหาร ป่ะ
die already.
อ๋อ
So he has a good money, everything.
อาร์มี่กองทัพ
And I'm ลูกสุทอง I เด็กๆ I ชอบมอเตอร์ไซค์ใหญ่ สูงสูง
บิ๊กไบค์
big bike แต่แม้แต่ขาไม่ลงหลัง
อ๋อรถล้มเหรอ
แม่บอกโอเคแม่เป็นไรลูกเสือทองพ่อให้ตังค์ ผมไม่เรียนเท่าไหร่พูดตรงๆถึง80คลาส
อืม
อายุ17 18ทำบาตอะไรก็ซื้อตั๋วแล้วก็เที่ยวญี่ปุ่นแหละ
ว้าว The last question คำถามสุดท้าย for today.
Yeah.
Right now, how are you feeling?
Yeah, I'm very happy.
In Thai, please.
ผมสบายใจมาก เข้าใจไหมเจอลูกชายสุดท้ายวันนั้นนะคิดทำเจอไม่ได้
เข้าใจ
ตายไม่ตายก็บวชตลอดชีวิตแหละ แต่ขอบคุณทุกคนแหละ เข้าใจไหมแม้แต่เจอที่ไหน คนเยอะผมแรกพูดว่าผมโอเขาแล้วจากอีเตอร์จันแม้แต่มือถือคนนั้นผมบอกว่าเปิดเปิดดูดูเห็นไหม เขาก็โอเขาเขาบอกโอ้แน่ใจว่าอยู่ไม่ใช่โกหก
อ๋อ อ๋อ
บางทีคนพูดว่าแบบพูดเฉยๆว่าลูกชายหายเมียหาย ตุนไม่มีใส่อะไร แต่เขาไม่เข้าใจและเวลาออกอีเตอร์จัน
อืม
ทุกคนออกบอกว่าเขียนอีเตอร์อีจันเขาคนไหนเปิด Facebook นี่นะอู้นี่ใช่เขาก็
อ๋อ มิจฉาชีพเยอะ
แม้แต่หามาหาตำรวจ
อืม
ตำรวจบอกว่าไอช่วยอยู่ตำรวจเห็นเขาเก็บอยู่ที่ Facebook 25นี้25นี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ไหนเอาอำเภอนี้แหละเขาบอกก็ช่วยนี่คนไหนเจอผู้หญิงผู้ชายบอกว่านี่ผมออกเขาแล้วช่วยกันเขาก็ออกไว้ที่Facebook
อืม
เขาส่งหาเพื่อนส่งหาเพื่อนส่งหาเพื่อนบอกว่า เมื่อไหร่
It's mean อีเต้ยอีจัน is very famous.
Yes, very famous because
I'm beautiful.
in all of in Thailand.
No, because I'm beautiful.
Yeah, you are beautiful. <laughs>
Okay.
They say only one thing. Ether Chan can find your son.
Wow.
They say even you go to newspaper, you go to Daily News, you I the Samsi TV,
34อมรินทร์ทีวี
Amri TV, over the woman also, she write me everything.
yes You ก็จะออกทีวีช่อง34เหมือนกันนะ
อมรินทร์
อ่า
Yes, but she
ทีวี
อมรินทร์ทีวี
say we cannot because the people is lost. You understand? Sometimes high people คนพ่อแม่อะไรตรงไหน ช่วงนี้มีแต่อีเตอร์จันอย่างเดียวหาได้ผมบอกโอเคเขียนไปเลย เขาเขียนผมบอกว่าโอเคตัวนี้ตัวนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าเช้าผมตื่นแล้วก็ไปกลางคืนนอนไม่หลับเช้าเช้ารับรถจะนู่นนะแม้แต่คิดว่า10 11:30
ประมาณ 10 โมง
ผมถึง
10 โมงกว่า
10 โมงก็ผมถึงไปแล้ว
อยู่เจอพี่เล็กก่อน
Congratulations.
Yes.
Congratulations.
So I know.
Very appreciate this moment.
Yes,
Yeah. That's all for me.
yeah. And I'm thanks for all of them. And God give you the good health, long life, good money, everything for you and all of people and all of the family.
Yeah.
Also the father, mother, son, anything.
And my company.
Yeah, and your company also.
Thank you. Thank
And I need to see next time. Sure, be I go to see in your company.
you. Yeah. Yeah.
เป็นไงพี่โจ้
ความรู้สึกใช่ไหมครับ ดีใจ ที่ได้เจอพ่อ ก็ ตลอด ที่ว่าตั้งแต่จำความได้ รู้เกิดมารู้ว่า มีพ่ออยู่แต่ไม่รู้ว่าพ่ออยู่ไหนเงี้ย
อืม
รู้แต่ว่ามีพ่อ พอเวลาวันผ่านไปปุ๊บ มันก็30 ปีเนาะเราก็ไม่คิดว่าเออ คงไม่ได้เจอพ่ออีกหรอกเพราะว่าเราก็อยู่กับยายกับแม่มาตลอด คงไม่มีโอกาสได้เจอหรอก
ดูเหมือนจะ happy นะชีวิตวัยเด็กแต่ว่ามันก็แอบขาดอยู่ข้างในใจใช่ไหม
ใช่
คิดไหมว่าจะมี moment นั่งกินข้าวข้างๆพ่อวันนี้เนี่ย
ไม่มีเคยเห็นแต่ในทีวีอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองแบบนี้ไงที่แบบ เขาตามหาลูกพ่อตามหาลูก
อืม
หรือลูกตามหาพ่อหาแม่เงี้ยเออ
อืม อืม
ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองตกใจมากเลยตั้งแต่วันที่มาวันแรก
อืม วันนั้นอาจจะยังงงๆอยู่นะฟีลแบบว่ายังงง
ใช่ ยังผมก็ยังงงเอ้า มันจริงมันเรื่องจริงใช่ไหมเออ <chuckles> จริง
<chuckles> แล้วจริงหรือยัง จริงแล้ว <chuckles> ยินดีด้วยนะนะขอบคุณมากๆที่ให้มาถ่ายรายการวันนี้แฟนรายการเต้ยคงดีใจมากๆที่ได้เห็น moment you each other
ครับผม ครับผม แล้วผมก็ขอขอบคุณเพจอีเต้ยอีจันนะครับ
ด้วยความยินดีมากๆเลยครับ
ที่ให้ทำให้ผมได้เจอกับพ่อ ขอบคุณมากๆ <chuckles>
น้ำตาลูกผู้ชายว่ะดีใจดีใจครับพี่ยินดีที่ได้เป็นคนนั้น
ๆขอบคุณมากขอบคุณมากดีใจด้วย
ครับ
<laughs>
I never forget in Thailand,
Thank you.
Ita Chan.
Thank you.
<laughs> Yeah.
เอออีเต้ยอีจัน
Ita Ichan.
Yeah.
Yes.
Yes.
เต้ยอีจัน
โอเค
Okay.
ขอบ คุณนะครับ
Time to go back.
Yeah. Thank you very much.
Thank you. Very, very appreciate it.
Yeah. And drive carefully and go back to easily safe to in your place.
Thank you. You too.
Yeah.
Thank you.
And inshallah, yeah.
<laughs> ครับผม โอเคอ่ะเก็บไหม
เดี๋ยวเก็บเองครับ
Yeah.
Clean the table
เดี๋ยวผมเก็บเอง
No, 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 no.
เหรอ
ครับไม่เป็นไร
ไม่เราจ่ายค่าเสียหายแม่
We can clean.
ได้
ดีกว่า
ไม่ต้องครับ
ได้ได้
ไม่เอาไม่ เอา
No, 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 no.
ไม่ เอาไม่
No, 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 no.
นั่นน่ะ
ครับไม่ครับไม่ครับ
นู่นอีกข้าวแตนอีกแล้วยังอัน
อันนั้น
โอ้ย
นี้อีกโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
โอ้ขอบคุณด้วยความยินดีครับแม่ด้วยความ ยินดี
No, no.
จ้ะ
She's
ขอบ
โหดีใจ
ขอบคุณทุกคน
เป็นยังไงละให้ละดิให้ละทีนี้
ขอบคุณทุกภาคส่วนปลื้มใจจ้ะ
เหรอปลื้มใจนะ
เพราะว่าหลาน
กับข้าวอร่อย
จะได้เรียกคำว่าพ่อเขา ตอนแรกเราก็คิดว่าหลานจะไม่ได้เจอพ่อจะไม่ได้เรียกพ่อกับเขาแล้วเนาะ
โอ้เอ็นดูเอ็นดู
อ๋อ
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
นะโอ้ยตายแล้ว <chuckles> โอเคครับดีใจดีใจ
ดีใจมาก ดีใจทุกคน ทุกภาคส่วน
ไม่กินข้าวแล้วเนาะวันนี้อิ่มอกอิ่มใจแล้ว
โอ้ยดีดีดีใจมากมาก
เนาะ <laughs> ขอบคุณนะอาหารอร่อยมากเลย
เลี้ ยงมาเถอะจ้าเลี้ยงมาตัวอ่อนตัวออกเนาะก็สุข กลัวพ่อมันจะไม่กลับมาแล้วเราก็ เลี้ยงหลานว่าหลานเราไม่มีพ่อเราก็อดสาเลี้ยงมา
แต่ก็ เคยเห็นรายการหนึ่งนะที่
เออ
ไอ้เขาไอ้อะไรนะ ลูกไปตามหาพ่อใช่ไหม
วันนี้ที่รอคอย
น่าจะใช่แหละมั้งตอนนี้น้ามีน้าแบบไอ้โจ้มึงก็ไปตามหาพ่อ
เหรอ
เออ
อ๋
มึงสิ
เขาก็บอกงั้นแหละ
<laughs>
อ
แต่เราก็มันไม่รู้เรื่องเนาะ
เคยพูดแต่เอ้าจะให้ไปตามที่ไหนอะ <chuckles> เราไม่มีก็ไม่รู้ว่า
<laughs> ต่างประเทศอีกต่างหาก
ใช่อยู่ต่างประเทศห่างเราก็ไม่รู้ว่าพ่อไปอยู่ตรงไหน
อืม
อืม
เขาก็จะอยู่กับยายแล้วก็เป็นที่พึ่งหลานมาตลอดไงตรงเนี้ยสงสารหลานหลานไม่เห็นพ่อแล้วก็ เราหมดห่วงแล้วในชาติเนี้ย
มาถ่ายรูปด้วยกันหน่อย
ขอบคุณเยอะ
จ้ารับเอามาเลยเยอะๆเอามาให้หมดคำขอบคุณ <laughs> ขอบคุณครับดีใจดีใจดีใจ
ๆเจริญเจริญกันทุกคนนะลูกเด้อ
ครับสาธุ
หนึ่งคนไม่เคยหยุดพยายาม หนึ่งคนก็เปิดใจรอ วันนี้จึงกลายเป็นวันที่เติมเต็มหัวใจที่อ่อนล้าของมิสเตอร์จานและปิดช่องว่างในใจของพี่โจ้ได้อย่างงดงามเลยล่ะค่ะ ขอบคุณหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ ขอบคุณทุกคนที่ไม่เคยมองข้ามความหวังของพ่อคนหนึ่ง ขอบคุณทุกเหตุการณ์ที่ทำให้ปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้าของพ่อชาวปากีสถานได้เกิดขึ้นจริง อีเต้ยอีจันยินดีกับมิสเตอร์จานและพี่โจ้จากหัวใจนะคะ
อีเต้ยอีจันเย้
ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้